สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานโปรแกรม Adobe Flash CS นะครับ เมื่อเราทำการคลิกเข้าสู่เมนูโปรแกรม Adobe Flash CS เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คลิกที่เมนูแรกนะครับ ก็คือ Flash File นะครับ ในส่วนของโปรแกรมจะแบ่งองค์ประกอบทั้งหมดเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกคือในส่วนของเมนูไฟล์นะครับ ในส่วนของเมนูไฟล์ต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็จะมีหน้าที่ในการคลิกนะครับ หรือโชว์เกี่ยวกับพวกคำสั่งต่างๆนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกมาเป็นแต่ละกลุ่มนะครับ ว่าตอนนี้เราต้องการที่จะทำงานในส่วนของอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูของเมนูไฟล์ Edit New Insert นะครับ Modify นะครับ Text Command นะครับ Control นะครับ Debug Window นะครับ แล้วก็ Help นะครับ ต่อมาจะมีเมนูในส่วนของ Toolbar นะครับ จะปรากฏอยู่ตรงด้านซ้ายมือของท่านนะครับ เมนูพวกนี้ก็จะมีความหมายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Selection Tool นะครับ ในส่วนของ Free Transform Tool นะครับ ในส่วนของ Pen Tool นะครับ ในส่วนของ Line Tool และในส่วนของอื่นๆอีกนะครับ ส่วนที่ 3 ครับ ก็คือในส่วนของ Document แล้วก็ Layer Frame ต่างๆนะครับ ตรงนี้จะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ ก็คือในส่วนนี้เมื่อเราทำการคลิกที่ Layer ที่ 1 นะครับ แล้วก็ Frame ที่ 1 นะครับ หมายถึงในส่วนของ Document นี้ก็จะอยู่ในส่วนของ Layer ที่ 1 แล้วก็ Frame ที่ 1 นะครับ แต่ถ้าเกิดคลิกมาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของ Layer ที่ 1 เหมือนกัน แต่จะไปอยู่ในส่วนของ Frame ที่ 2 นะครับ เอกสารชุดนี้ก็จะถูกบรรจุเข้าไปอยู่ในส่วนของเฟรมที่ 2 นะครับ แต่ละเฟรมแต่ละเฟรมตรงนั้นก็ประกอบไปด้วย Document ต่างๆนะครับ ที่แบ่งออกมาเป็นในแต่ละเฟรมเฟรมเฟรมออกมานะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับในส่วนของ Document นะครับ พื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ เราเรียกว่า Document นะครับ ในส่วนของ Document นั้นก็ประกอบไปด้วย Property นะครับ Property หมายถึงอะไร อย่างเช่น ผมต้องการที่จะขยายไซส์ของ Document ให้มีขนาดพิกเซลนะครับ ที่ผมต้องการนะครับ ก็จะคลิกที่เมนูไซส์นะครับ แล้วก็ทำการปรับขนาดของพิกเซลนะครับ หรือขนาดของ Document นะครับ ให้มีขนาดที่เหมาะสมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ผมปรับให้เหลือ 400 นะครับ ตอนนี้เป็น 350 นะครับ แล้วก็เลือก พื้นสีนะครับตอนนี้เป็นสีขาวนะครับท่านสามารถที่จะทำการเลือกพื้นสีได้นะครับ แต่ละสีแต่ละสีได้นะครับว่าต้องการให้ document หรือเอกสารตรงนี้ของเรานั้นเป็นสีอะไรนะครับต่อมามาดูในส่วนของ frame rate นะครับในส่วนของ frame rate นั้นก็หมายถึงในส่วนของความเร็วนะครับอัตราการเคลื่อนที่ในแต่ละเฟรมนะครับว่าเมื่อเฟรมเลื่อนไปอีกเฟรมหนึ่งนั้นเราต้องการให้ มีอัตราความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับโดย default ของโปรแกรมนั้นก็อยู่ที่ 12 fps นะครับอันนี้คือเป็นหน่วยของ ความเร็วนะครับ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของ property อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ ruler unit นะครับเราต้องการปรับให้เป็นพิกเซลนะครับปรับขนาดเป็นนิ้วนะครับปรับขนาดเป็น point หรือ เซนติเมตรนะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับแต่โดยปกติแล้วเราจะใช้เป็นลักษณะของพิกเซลนะครับตรงนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับคลิกที่โอเคนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ document ของเราหรือเอกสารของเรานั้น มีการปรับ ไซส์นะครับ ปรับไปตาม ค่า default ที่เราตั้งไว้นะครับมันก็จะปรากฏตรงนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ Layer นะครับท่านสามารถที่จะทำการเพิ่ม Layer ได้นะครับก็สามารถจะคลิกที่ Insert Layer นะครับตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่ม Layer ไปเข้าไปในส่วนของโปรแกรม Adobe Flash ได้นะครับแต่ถ้าท่านต้องการที่จะลบ Layer นะครับก็เพียงแค่คลิกที่ Layer นั้นนะครับแล้วก็ทำการ กดปุ่มนะครับหรือเมนูตรงนี้นะครับชื่อว่า delete layer นะครับ layer ต่างๆทั้งหมดก็จะหายไปนะครับ สามารถจะเพิ่มได้นะครับแล้วก็ลบ layer ได้นะครับ รายละเอียดอีกนิดนึงนะครับในส่วนของ layer name นะครับท่านสามารถที่จะทำการ เปลี่ยนชื่อ layer name ได้นะครับโดยการดับเบิลคลิกไปที่ layer นั้นนะครับ สามารถที่จะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับก็คือ พื้นหลังนะครับ รูปภาพ เคลื่อนไหวนะครับ ก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่ layer ชื่อว่าพื้นหลังนะครับในส่วนของ layer พื้นหลังนั้นสามารถที่จะทำการใส่ข้อความเข้าไปได้นะครับตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สวัสดีนักศึกษา ทุกๆคนนะครับ สังเกตนะครับเมื่อผมพิมพ์ ข้อมูลนะครับที่เป็น text หรืออะไรก็แล้วแต่เข้าไปในส่วนของ layer นะครับ จะปรากฏในส่วนของจุดสีดำๆนะครับหมายถึงว่าตอนนี้ layer ของเรานั้น ถูกบรรจุไปด้วยเฟรมในแต่ละเฟรมนะครับในแต่ละเฟรมที่เป็นสีดำก็หมายถึงมี object หรือวัตถุที่บรรจุเข้าไปอยู่ใน เฟรมนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของอีกอันหนึ่งครับ layer ที่ 2 ยังไม่มีการบรรจุสังเกตนะครับก็จะเป็นลักษณะของวงกลมนะครับยังไม่มีจุดสีดำนะครับถ้าผมต้องการที่จะซ่อนนะครับตรงนี้ พื้นหลังนะครับ เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะกำหนดพื้นหลังนะครับให้เป็น สีต่างๆนะครับโดยผมคลิกที่ Rectangle Tool นะครับนี่คือพื้นหลังนะครับ แบ่งออกมาเป็น2อันนะครับ สามารถที่จะทำการเปลี่ยนสีได้นะครับตรงนี้ ปรับสีนะครับ โอเคนะครับ ส่วนตรงมานะครับผมต้องการที่จะซ่อนนะครับมันจะมีเมนูชื่อว่านี่ครับ Show Hide All Layer นะครับสามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้นะครับ โปรแกรมก็จะทำการคลิก เป็นรูปกากบาทให้เรานะครับเมื่อเราคลิกเสร็จแล้วนะครับโปรแกรมก็ทำการกากบาทตรงที่เป็นรูปอักษร รูปตาไอคอนเล็กๆให้นะครับ เพื่อเป็นการซ่อน layer ที่เราไม่ต้องการให้จะโชว์ขึ้นมานะครับต่อมานะครับเรามาคลิกที่ ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ภาพเคลื่อนไหวนะครับผมก็ทำการคลิกนะครับ แล้วก็เข้ามานะครับก็ลองพิมพ์คำว่า สวัสดี นักศึกษา ทุกๆคนนะครับใส่สีได้นะครับตรงนี้ปรับสีนะครับ จัด layer นะครับ จัด Object ให้อยู่ตรงกลางนะครับท่านสามารถที่จะทำการอะไรครับปรับขนาดฟอนต์ได้นะครับเห็นไหมครับ ปรับขนาดฟอนต์นะครับ ให้มีความเหมาะสมได้นะครับตรงนี้ เลือกขนาดไซส์นะครับ จะเล็กจะใหญ่ไปนะครับสังเกตในส่วนของ ไซส์นะครับจะต้องให้พอดีในส่วนของ Document ที่เรา จำกัดหรือว่ากำหนดไว้นะครับ สามารถที่จะย่อขยายฟอนต์ได้นะครับตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เปลี่ยนสีตามที่เราต้องการนะครับ ครับ จัดขนาดนะครับให้อยู่ตรงกลางนะครับ ในส่วนของ Object นะครับ ระยะห่างของตัวอักษรนะครับสามารถที่จะกำหนดระยะห่างตัวอักษรได้นะครับเห็นไหมครับ ได้อื่นๆอีกนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะดำเนินการตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ก็ สามารถจะ สลับกันนะครับ จะปิดตรงนี้นะครับ มองไม่เห็นทั้งหมดนะครับ แต่เมื่อทำการโชว์ขึ้นมานะครับ Object 2 Object นี่ก็ทำการซ้อนกันนะครับตรงนี้ นะครับการใช้โปรแกรม Flash ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็สามารถที่จะ เรียนรู้ได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเจอกันใน